สวัสดีครับวันนี้
ก็
เดี๋ยวผม
ครับ
ผมก็ไป
ผมพูด มันอยู่ข้างๆ
ไปตัดไม้แล้วผมโดนผมโดน เพราะ เอง
เจอ
มันครับ นะครับ มันครับ
ตอนนี้ เราจะมา
เออ
สิ่งที่เรียก
ผมทำอะไรไม่ได้เลย ผมตกน้ำนะครับ
เราจะมาทำสิ่งที่เรียกว่า ตาม
ผมทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
เอ้ยครับที่ขุด
ตอนนี้
ไม่ใช่ดิเราต้องการพลั่วไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ผม
พลั่ว เสีย ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเราต้องไปทำเหมืองกันนะครับ
ตอนนี้ผมจะอยู่หมู่บ้านนะครับ
นี่เราเป็นตำบลเล็กๆเดี๋ยวผมเป็นเจ้าของหมู่บ้านนี้ครับผมเป็นคนก่อตั้งมา ก็ไม่เชื่อลองถามไม่เชื่อลองถามน้องผมได้
ครับ ผมมา แป๊บ
ผมก่อตั้งมันขึ้นมา
อ๋อ ผมผม ผมเจอนะผมผมน่า ผมเจอม้าคน
มา
ผมเจอม้ากระดูกครับ
มากระดูกตากัน ตอนนี้ผมสามารถครับน้องผมสามารถครับเตียงได้เลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาทำให้ชาวบ้าน
อืม
และเดี๋ยวผมจะผสมพันธุ์ชาวบ้านด้วย
นี่ครับ
ไม่แน่ก็ไปสำรวจไม่แน่ก็
เดี๋ยวผมจะไปตัดไม้ผมขออนุญาตตัดต่อ ตัดต่อคลิปครับ
เดี๋ยวไปดูต่อ
ตอน ตอนนี้ผมตัดไม้ให้ ก่อนก็ นี่ตอนนี้นะผมจะไป แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาตอน ตอนที่ผมเข้าบ้าน เราเข้าบ้านในกลุ่มครับ มา let's go นะครับ
โอ้ช้ามาก ไม่เป็นลิขสิทธิ์ใช่ไหม
นี่ตอนเย็นแล้วครับแต่เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมตัดต่อไปอีกครับ ท่านตั้นผู้ชมครับผม ผม
โอ้ของครบอยู่
ครับ ตอนนี้ผมเข้าบ้านแล้วครับผม
ไม่มี
นี่ผมมาเอาจัดคลิป
ไม่มีพวกของอะไรเนี่ย
นะครับตอนนี้ตอนนี้ พื้นที่
นี่บันไดบันได อี พี สี่ อี พี ที่สาม
ผมผมจำได้ผม เผาถ่านไปเอาไว้ครับ
เดี๋ยวนะบล็อก บล็อกไม้ บล็อกไม้งั้นเอาโอ้โหบล็อกไม้บล็อกไป
เดี๋ยวผมไปครับอันท็อตก่อนครับ
ก็เดี๋ยวเราจะย้ายบ้านไปที่ปราสาทแล้วนะครับ หรือจะเอาปราสาทเป็นที่ผสมความ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ
ผมว่าปราสาทที่สงครามครับ
ปรับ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  ครับมาเยอะๆก่อน
ผมได้ท็อตมายี่สิบ ผมได้ท็อตมายี่สิบอันครับ
อ๋อ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวผมพอไป ผมขอผมขอตัดคลิประหว่างผมตัดไม้เสร็จนะครับ
แค่สามสิบนาที
แล้วผม จะคลิปคลิปนี้ผมขอลอกคุณกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
บ๊ายบา
ไม่ไม่ไม่คลิปใหม่ๆครับ
ยโอเค
เออฮ่าฮ่า
ไปกันเลย
เออ